และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับ เวลาซื้อรหัสผ่านเว็บไซต์ tnzshop ดอท เน็ต หลังจากที่เรากดยืนยันสั่งซื้อแล้วมันจะมาหน้านี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าในโทรศัพท์จะไม่เป็นแบบนี้ ถ้าเรากดซื้อในคอมมันจะมาเป็นหน้าตาสวยๆแบบนี้ แบบนี้ให้เรา Copy ได้ง่ายมาก แต่ว่าถ้าในโทรศัพท์มันจะเป็น <laughs> มันจะเป็นข้อความพืดลงมายาวๆอย่างนี้ เราต้องทำยังไง เพราะว่ามีหลายคนมากที่เข้ารหัสผิดในส่วนนี้ เราต้องดูตรงนี้ครับ บนชื่อมันคือชื่อของรหัสนั้นๆ ก็คือเวลาเราใส่ใน Roblox นะครับ มันจะอยู่ด้านบน อย่างเช่นตรงนี้ D X A S O สี่สิบเจ็ด ก๊อปตั้งแต่ตัว D มาครับ ระวังระวังด้วยนะครับเนี่ย มันจะมีเว้นวรรคข้างหน้าตรงเนี้ย ถ้าเราก๊อปเว้นวรรคไปด้วย มันจะทำให้รหัสผิดแล้วเข้าไม่ได้ นี่ครับก๊อปมา D ถึง สี่สิบเจ็ด แล้วก็ระวังเว้นวรรคข้างหลังเลขเจ็ดด้วยเหมือนกันนะครับ มันจะทำให้เข้ารหัสไม่ได้ กดก๊อปปุ๊บ ก็ใส่ไปปุ๊บ จากนั้นล่างรหัสก็คือด้านล่างนะครับ มันก็คือรหัสผ่านของรหัสนั้นๆ ก็ก๊อปเหมือนเดิมนะครับก๊อปจากตั้งแต่ตัว M มาจนถึงตัว E อย่างนี้ปุ๊บปุ๊บแล้วกดล็อกอินนี่ครับก็จะเข้ารหัสได้แล้ว แต่ว่าถ้ารหัสมันเข้าไม่ได้จริง ๆ สามารถติดต่อไปหาแอดมินได้เลยนะครับ ติดต่อยังไง นี่ครับเลื่อนขึ้นไปข้างบนมันจะมีคำว่าติดต่อตรงนี้กดคลิกเข้าไปเลยครับ มันจะลิงก์ไปที่หน้า Facebook ของเรา แล้วกดส่งข้อความตรงนี้ได้เลยครับ แล้วคุยกับแอดมินได้เลยว่า รหัสไม่สามารถเข้าได้ เดี๋ยวพี่แอดมินเขาจะมาคอยตอบคอยช่วยเหลือเองครับ ไม่ต้องห่วง เออ แล้วก็ถ้าใครถ่ายคลิปแบบที่ผมบอกไว้อะเพื่อจะเป็นการเคลมรหัสก็ส่งไปให้พี่แอดมินได้เลยนะครับ พี่แอดมินเขาจะช่วยดูให้ หรือถ้าใครลืมถ่ายคลิปไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังสามารถติดต่อไปขอความช่วยเหลือได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้ถ่ายคลิปไว้จะดีกว่านะ เพราะว่าพี่แอดมินเขาจะจะได้ตรวจสอบและเช็คอะไรให้ให้ให้ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นอะไรแบบนี้ครับ